เนี่ยทำไมเนี่ย โอ๊ย เฮ้ยอะไร
กราบสวัสดีพี่บอดี้ของ Ozrealman ทุกคนค่ะ
ดีค่ะ
นี่วันนี้คุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องมาทำอะไร
ไม่รู้อะแล้วแต่เจ้านายจะสั่ง
ใช่ ได้ข่าวว่าแบบบ้านเนี้ยมันกดดันแม่ ใจแม่มันถูกกดดัน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นลูกชายที่แสนจะทรพี
ใช่
เถียงใช่ไหม
เครียดมานานละ
เครียดเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพ่อที่ชอบว่ากับข้าวแม่ไม่อร่อยว่าแม่ซักเสื้อผ้าไม่สะอาด
เครียดนะ ใช่ ลูกเขยอีก
ลูกเขยส้นตีนใช่ไหมลูกเขยมันเป็นยังไงไหนพูดสิลูกเขยเป็นยังไง
ลูกเขยมันก็ปาก ตำแยเหมือนกัน
จิกกันแม่กันทุกวี่ทุกวัน วันนี้เราจะมาแปลงโฉมแม่นะคะ ให้เป็นสาวชาวร็อกแบบ ร็อกแบบคือแบบอารมณ์ร้อนแรงอ่ะ ต้องเป็นคนอารมณ์ขึ้นตลอดเวลา
ใช่
โอ้ย ไม่น่ากลัวเลยแม่อารมณ์ขึ้นตลอดเวลาแบบไอ้ว่าอะไรเราไม่ได้ เพราะปกติทุกวันนี้เวลาไอ้ยิ้มมันว่าเราอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยเถียงมันใช่ไหมวันนี้แม่เล่นแม่งเลย
ใช่ตอนนี้
วันนี้นึกอยู่ในหัวคำเดียวว่าเล่นแม่งเลยใครมาปุ๊บเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยบวกอะใส่บวกโอเคป่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราต้องไปแปลงแม่เป็นสาวชาวร็อกให้เขาแบบเขาอึ้งกันก่อนนะคะ
One week later.
โคตรเท่บอกเลยวันนี้แม่โคตรเท่มันไม่เท่ตรงพุงเนี่ย
ว้า
<laughs> เอากางเกงขึ้น
โอ้ยมึงอย่ามองพุงด้วย
เดือดหน่อยนะวันนี้เดือดหน่อยนะวันนี้บวกชื่ออะไรเราอะ
ลีเชิงแลนเว้ย ว่าไงวัยรุ่น
เกลียดเสียงอะทำเสียงเข้มทำไมขนาดนั้น <laughs> ทำเสียงด่าเยอะๆนะวันเนี้ย
อ้าว มีปัญหาแล้ววะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าพวกนี้ถ้าเขาเจอแม่ลุคนี้ แล้วพร้อมอารมณ์เกรี้ยวกราดเขาจะเป็นยังไงป่ะพร้อมปะ
พร้อม
ซักผ้าไงวะเนี่ย คราบสกปรกยังอยู่เลยยายเล ยายเล เล มันซักผ้าไงวะ
อะไร
ฮะ
เรียกมาทำไม
คราบสกปรกมันยังอยู่เลย
มันเป็นอะไรสกปรกตรงไหน
เนี่ยเหม็น
สกปรกอะไรตรงไหน ทำไม
มันสกปรกอะเนี่ย
สกปรกอย่างนี้อะไรตรงไหนอ่ะ
มึงว่านักเลงพออย่าไอสัตว์กูนักเลงพออย่าไอสัตว์ มาดูนี่เนี่ยคราบเคยมันอยู่เลย แม่ง
ใส่ไม่ได้เหรอ
น้ำยาปรับผ้านุ่มก็มีทำไมไม่ใส่วะ
ว่าสกปรกใช่ไหม ใช่ไหมสกปรกมึงก็ไม่ต้อง
เฮ้ย
ใส่
เฮ้ย
ไม่ต้องใส่
เฮ้ย
ไม่ต้องใส่เลยไม่ต้องใส่
เละ
มึงไม่ต้องใส่นะมึงบอกมึงไง
มันเป็นอะไรวะวันนี้ เขาแค่บอกว่าผ้าสกปรกคณะ ดูที่เนี่ยมันสกปรกแล้วมันฉีกเสื้อเขาขาดทำไมอ่ะฮะ ไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยทำไม
เนี่ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
โอ๊ย โอ๊ย
อ่อนซ้อนรักไปหน่อย น้องน้อง
เนี่ย
ทำไมทำกับเขาอย่างนี้อ่ะวันนี้เธอเป็นไร
พูดจาไม่เข้าหูเว้ย พูดจาไม่เข้าหู
ทำไมอารมณ์เธอวันนี้มันรุนแรงจังอ่ะ
เอ้ย
ทำไมอ่ะเขาแค่พูดว่าเสื้อสกปรกหน่อยเดียว
มึงรู้จักไหมกูลีเชิงเลน
ขอโทษ ตอนนี้เขาจะไม่ว่าแล้ว
ทีหลังอย่าพูดมาก ลีเชิงเลนเว้ย
มีอะไรกินเลย กินตรงไหนก็ได้
A few moments later.
ข้าวเว้ยไม่ใช่ มานั่งเคลียร์เล่นน่ะนะ กูตบเลย
ก็ข้าวนี่แหละแม่
เออ
แต่มันไม่มีใครกิน
ทำไมไม่กินแล้วมันดีๆ
ก็กินอยู่ไงแม่กินนิดเดียว
กินที่ไหนไม่เห็นจะเข้าปากเลยน่ะ
ไม่ค่อยชอบไงก็กินเดิมๆไม่รู้จะกินอะไรแม่ผมว่ากิน เรื่อยๆกินกันตายไปงั้นแหละว่าข้าวก็ตักมาเรื่อยๆกินไม่ได้เอาอิ่มหรอก
มึงจะบ่นเหี้ยอะไรนักหนาวะพูดแล้วมันต้องหนาหูกูหน่อย
ขยี้ ร้อนร้อนร้อนข้าวตักโอ้ยร้อนร้อนโอ้ยร้อนร้อน
ฮะ เป็นอะไรต้องใส่แว่นฮะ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 
โอ้
ฮะ
ยโอ้ย
จะกินไหมข้าวเนี่ยกินไหมยัดปากแม่งนี่กินข้าวไหมเนี่ยกินอย่างเงี้ยกินกันอย่างเงี้ยเนี่ยข้าวเนี่ยแดกเข้าไป
กินกินกิน
แดกเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
เอา ครับครับ
อย่ามามองหน้ากูนะ นี่มาคนนู้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้น
ผมจะกินข้าวให้อร่อย
เออกินได้หมดเลยนะ กินไม่หมดกูกลับมาอีกทีมึงเจอแน่
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ อะไรวะเนี่ย ข้าวไม่อร่อยให้บอกอร่อยได้ไงวะ
อยู่คนเดียวก็ดีแล้วอย่างน้อยก็ไม่ต้องร้องไห้
ลีเชิงแลนเว้ย
ตัว ลูกขี้ก็เหม็นถึง อ่ะโอ้โห เอ๊ะ แต่งตัวอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะมีปัญหาอะไร
อายุเท่าไหร่เนี่ยไม่ดูยศดูสังขารแต่งชาวเหรอ เจาะจมูกเป็นวัวเป็นควายเจาะจมูกฮะเอาเชือกคล้องไหม
หนักหัวมึงเปล่าวะเฮ้ย หนักหัวมึงเหรอ
ล็อกไหนล็อกยังไงล็อกยังไงล็อกของข่อย
กูจะร้องอะไรมึงก็เรื่องของกู
ชาวล็อกเขาต้องเก็บพุงไม่ใช่ปล่อยท้องอย่างงี้โอ้ทุเรศ
มันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี
นั่นสะดือเหรอโอ้โหหรือว่าทะเล
ตีน
แต่งตัวเนี่ย โอ้น่าเกลียด
มึงตีปัญหาเลยนะมึง
น่าเกลียด ทำอะไรให้เนี่ย
หาเยอะกูนี่ ทีหลังมึงจะว่า
ขายกัน โอ้ยเละชิบหายหมดแล้ว โอ้โห
โอ้ย ทีหลังมึงจะว่ากูไหม
โอ้
ฮะ ฮะ
ไม่ว่าแล้ว
มึงรู้จักกูไหม
ไม่ว่าแล้ว
มึงรู้จักไหม้
ไม่ว่าแล ว
ว่ากูเป็นใคร
โอ้ ยดูเจลีกันเนี่ย
กูลีทางแล ไหม ฮะ
โอ้ย
ปากดีนะ
ตายงูเหลือมแดกแม่เอาไปงูเหลือมแดกแม่กูเข้าไปแล้วงูเหลือมแดกแหนม
มึงตีตายแล้วนะมึงตีแล้วเหรอ ตีเหรอ
อย่า อย่าอย่าอย่า อย่าทำจังกี้
เสียงเขาสูง เสียงเขาสูง นะลูกเนรคุณ
เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้
สองเมียนะ จับเมียนะกูจะสองเมียกู เหี้ย ลูกเหี้ย
อีเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห ช่วยด้วย โดนข่มขืนโอ้ยช่วยพี่ด้วย
เจ็บปะ เจ็บคุยกัน
แม่กระทืบกู
เออไปด่าเมื่อกี้แซวเขากับข้าวไม่อร่อย
ใช่เหรอ
ตัดเกือบลงไปในหม้อ
มึงแค่เกือบกูลงไปแล้วเนี่ย ลงไปเอาพื้นเลยเนี่ย
แต่เขาไม่ฆ่ามันก็ดีแค่ไหนแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่รู้จะไปโหดเหี้ยอะไรมาจากไหน
ไปนี่เขาอารมณ์ไม่ดี
ลีเชิงแลนเว้ย
ฟ้าแลบแป๊บไอ้หมวกปั๊บมาเลยปุ๊บปั๊บทำบุญตั้งแต่ได้นอนได้ลงหัวกับแม่เป็น
อ้าวแม่วันนี้
ทำไมไอ้ไปเลยไปเลย
อะไร
ไม่ต้องกลับมาบ้านกูไปเลยกลับบ้านไป
อะไร เดี๋ยว
ไปไม่เอาเนี่ยมานี่แม่งไม่ช่วยหาอะไรเลย
อะไรอ่ะ
ข้าวปลาก็แดกไปล้างจาน
ไปเลย
โอ้ยนะ
กลับบ้านไป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องมาวันนี้
โอ้ยแต่งตัวอะไรยังหนูเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อ
โอ้
ทำไม
แม่อ่ะ
คืบเลยแม่ต้องคืบแล้ว
แม่ เดี๋ยว
คืบเลยคืบเลย มา
ยอมแล้วครับยอมแล้วยอม
ใช่ขึ้นมานี่
โอ้ยแม่ยังมาไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไร
ขึ้นมา ลุกขึ้นมาแม่เขาหงุดหงิดวันนี้
เป็นไรเนี่ย
นั่งตรงนี้
เปล่า
ไป ไปเลย
ผมไม่เกี่ยวเลย
ไม่ต้องมา
ตัดเลย
บ้านกู ไป
ว้าว โอ้โห
ไปจะอยู่อีกเหรอ
อะไร
จะอยู่อีกเหรอ
กูยังไม่ได้ทำอะไร
เขาด่าขนาดเนี้ย
แม่ไม่ได้โกรธกูแม่มันโกรธคนอื่น จริงแม่โกรธคนอื่น
พี่เห็นผมแล้วพี่จะหนาว
เออมึงอย่ารู้มากมึงอย่ารู้มาก มึงอย่ารู้มากรู้มากเหรอรู้มากเลยอย่ารู้มาก
มากเหรอ รู้มาก
เฮ้ยระวังตายระวังตาย
รู้มากไหมรู้มากไหมรู้มากไหม ปากดี
เห
รู้มากอีกฮะ
จะเผ็ดไหม
ไอ้อะ ยังจะมาให้เขาเห็นหน้าอีกแล้วยังจะไปนินทาอีก
เดี๋ยวนี่ถ้ากูกลับบ้านเดี๋ยวอะไรก็หมดเรื่องแล้ว
นี่เมาใช่ไหมเนี่ยสภาพ
พี่เห็นว่าผมโดนอะไรมา
เมาใช่ไหมเนี่ยสภาพ
นี่เมาตั้งแต่ในป่ายังไม่สั่งอีกเหรอ ฮะ ไป
แม่ไม่ได้โกรธกู แม่ไม่ได้โกรธ
เดี๋ยวไม่เห็นได้ แล้วไปมีจอนตอนไหน
แม่ไม่ได้โกรธกู แม่ไม่ได้โกรธกู แม่ไม่ได้โกรธกู
อย่ามาย้ำอย่ามาย้ำ
มันมีการ มันมีเรื่องเกิดขึ้นที่บ้านนิดหน่อยนะคะเราก็เลยว่า
ไอ้แม่ระบายอารมณ์ อันนี้อะไร
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยสองคนเดียวกัน
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
อยากจะทำคลิปนี้มาให้แม่เขาได้ระบายอารมณ์เพราะปกติแม่เขาจะไม่ใช่คนแบบนี้เขาจะไม่ได้ทำอะไร
จะเก็บกด
โอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวรอบหน้า
หัวเข่าด้วย
หนักกว่านี้
หนักกว่านี้เหรอ
รอบหน้า
หนักกว่านี้ต้องเอาปืนยิงกันแล้วล่ะ